สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมมีรถยุโรปนะครับไซส์ขนาดกลางนะครับ เอามาเสิร์ฟนะให้กับท่านผู้ชมคลิปหรือท่านที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานแนวแนวรถสไตล์รถยุโรปนะครับมานำเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้ครับคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วนะ เห็นโฉมหน้าก็พอจะรู้แล้วว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับโอเคสำหรับรถคันนี้เป็นรถขับดีนะครับผู้ขายแจ้งภายในสะอาดนะครับแล้วก็รับประกันตัวถังว่าสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรถที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้คือเจ้าตัว BMW นะครับตัวนี้เป็น series ห้า นะครับ ห้าสองศูนย์ ดี นะครับตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะครับโฉมเป็นโฉม เอฟ สิบ สีดำตามที่เห็นผ่านเลนส์เลยนะครับรถคันนี้เป็นปี สิบสี่ นะครับรถคันนี้จริงๆจริงๆแล้วตามเล่มนี้เป็นปีผลิตนะครับปี สองพันสิบสาม นะครับแต่ว่าจดปี สิบสี่ นะอันนี้แจ้งแล้วครับเป็นตัวดีเซลเทอร์โบ สองพัน ซีซี รถคันนี้พูดถึงให้พละกำลังแรงบิดนะครับคร่าวๆก็ประมาณ สามร้อย ปลายๆนะครับกว่านิวตันเมตรนะ อ่ารถคันนี้แจ้งรายละเอียดประวัติเขานิดนึงครับรถคันนี้ออกศูนย์ บี เอ็ม นะครับ อ่าเป็นตัวออกรถตัวนี้ออกศูนย์ บี เอ็ม มาภายในสะอาดนะครับเรียบร้อยปุ่มเป็นปุ่ม push start นะครับ parking sensor เบาะหนังปรับไฟฟ้าและที่สำคัญรถคันนี้เรารับประกันตัวถังเดิมให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำเชื่อมต่อตัดต่อใหม่มานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปครถคันนี้ด้านหน้าผ่านกล้องไปพร้อมๆกับผมนิดนึงนะครับว่ารถคันนี้สเปคเป็นยังไงนะครับสเปครถคันนี้นะครับในเรื่องของข้อมูล อุปกรณ์นิดนึงครับรถคันนี้ครับไฟหน้านะครับไฟหน้านะไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ ซีนอนนะครับ headlight นะครับไฟหน้าเป็นเป็นแบบซีนอนเปิดปิดอัตโนมัตินะ อ่าแล้วก็ด้านล่างก็มี fog lamp นะครับมีไฟตัดหมอกให้มาและด้านหน้ามี parking sensor นะครับในส่วนความปลอดภัยให้มา สี่ จุดนะครับในส่วนตรงกลางชัดเจนอยู่แล้วในส่วนของช่องลมของเขาก็ตามสไตล์ของ บี เอ็ม นะครับสองช่องใหญ่เนาะอันนี้คือสภาพด้านหน้าของรถคันนี้นะครับ อ่ะ แจ้งก่อนและแจ้งรายละเอียดไปแล้วแจ้งเพิ่มเติมกับรถคันนี้ไฟหน้าสวยครับไม่มีแตกมีร้าวนะครับ fog lamp ไฟตัดหมอกทุกอย่างติดสวยครับรถคันนี้สีสวยรอบคันนะครับไม่เคย มีแกะมีอะไรมานะครับแม็กรถคันนี้นะครับเป็นแม็กอัลลอยนะครับเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับยางเป็นยางขอบ สิบเจ็ด เป็นยางปี สิบแปด นะครับอ่าระบบเบรกเป็นดิสเบรกคู่หน้าและดิสเบรกคู่หลังนะครับของรถคันนี้เนาะ อ่ากระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับแหมระดับนี้แล้วถ้าไม่ปรับไฟฟ้าก็ คงไม่ได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของที่จับรถคันนี้ครับอ่าเป็นลักษณะแบบที่จับแบบ keyless นะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้กุญแจเนาะเอามือมาคล้องก็เปิดติดแล้วนะครับอ่าภายในของรถคันนี้ครับอ่าเรามาดูภายในรถคันนี้กันนิดนึงครับเริ่มจาก แผงประตูก่อนก็ได้รถคันนี้แผงประตูเป็นแผงประตูแบบ two-tone นะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยนะครับสีแบบน้ำตาลเข้มนะเป็นสีเหมือนช็อกโกแลตเนี่ยมองผ่านแดดเข้าไปเนี่ย เนี่ยเห็นไหม จะออกจะเป็นแนวแบบสี dark dark ช็อกโกแลตเลยเนาะนะครับในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังคู่หน้าและคู่หลังเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าให้มานะครับ กระจกรถคันนี้สี่บานเป็นกระจก ไฟฟ้านะครับคอนโซลรถคันนี้คอนโซลแบบ two-tone นะครับเป็นดำกับสีน้ำตาลแล้วก็ตรงกลางก็จะมี ลายเป็นลายไม้ให้มาทำให้ดูหรูหราไปนะครับในตอนหลังรถคันนี้เป็นเบาะหนังเช่นกันสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็มีช่องแอร์ให้มาทั้งหมดสองช่องนะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญมีม่านนะครับมีม่านกระจกหลังให้มานะ อ่าดูนะครับมีม่านมาให้มานะครับมีม่านกระจกหลังให้มาและที่สำคัญมีม่านไฟฟ้าบริเวณกระจกหลังใหญ่ด้วยนะครับให้มานะนี่คือในส่วนของด้านในนะครับเรามาในส่วนของด้านหลังรถคันนี้ด้านหลังคันนี้มีเซ็นเซอร์ให้มาสี่จุดนะครับท่อไอเสียปลายท่อเป็นปลายท่อคู่นะรถคันนี้เป็นดีเซลนะครับในส่วนของรถคันนี้ไฟหลังนะครับ เป็นไฟหลังขนาดใหญ่นะครับทั้งขวาและซ้ายสภาพของโคมไฟติดและสว่างมากๆนะครับรถคันนี้สวยครับสีดำล้วนๆเลยนะครับให้มานะสวยครับรถคันนี้ อ่าด้านหลังของรถคันนี้ครับเป็นด้านหลังขนาดใหญ่นะ โอเคด้านหลังขนาดใหญ่ไม่มีชนหลังชนหนักชนตูดอะไรมาแน่นอนนะครับวางถุงก๊อฟสบายๆนะครับตากล้องของเราเป็นโปรก๊อฟนะครับบอกเลยรถคันนี้ ด้านหลังกว้างวางถุงก๊อฟได้นะครับแล้วก็วางกระเป๋าเสื้อผ้าได้อย่างสบายสบายเลยนะ อ่านี้เราถ่ายดูด้านหลังนะครับพรมด้านหลังของรถคันนี้เป็นพรมพรมยางนะครับเป็นพรมกระดุมยางเนาะอ่าสภาพด้านหลังนี่คือเป็นอย่างนี้นะครับเราไม่ได้ปรับสภาพอะไรมาเลยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ด้านหลังไม่มีชนหนักมาแน่นอนเนาะ อ่าใครสวยใครรถคันนี้สวยครับใครที่อยากมาชมมาทดลองขับเรายินดีนะครับมาให้ทดลองขับกันได้นะครับรถคันนี้ ความปลอดภัยเราแจ้งไปแล้วนะ มี เอ บี เอส มี Airbag นะครับ กุญแจเป็นกุญแจแบบ Immobilizer นะครับ ในเรื่องของยางและล้อนะครับ ยางรถคันนี้เป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ ล้อเป็น แม็ก อัลลอยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านหน้ากันอีกนิดนึงนะครับอ่าในส่วนของด้านหน้ากันอีกนิดนึงนะครับ รถคันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ มัลติฟังชันนะครับ เป็นพวงมาลัยหนังแบบ มัลติฟังชันนะครับ ปุ่มเป็นปุ่ม Push Start นะ อ่าแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวา มีจอตรงกลาง มี iDrive นะครับ ให้มารถคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ไมล์แท้นะ ราคารถคันนี้พิเศษครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท กระจกรถคันนี้กระจกไฟฟ้ารถคันนี้สภาพภายในมองผ่านเลนไปพร้อมกับผมนะครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะ ให้มานะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพของเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี เป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบนะ สเปคของเครื่องยนต์ของรถคันนี้ถือว่าให้มาก็ ใช้งานได้ดีนะครับ เร่งออกแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสเปคของเครื่องยนต์รถคันนี้กันครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพัน ซีซี นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ เป็นตัวเทอร์โบดีเซลนะ รถคันนี้ครับ ถังน้ำมันให้มานะครับ เจ็ดสิบ ลิตรนะครับผม อ่า สวยครับรถคันนี้เบรก คู่หน้านะครับ เบรกคู่หลังเป็นดิสเบรกขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับ ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งเป็นรถ segment series ห้าทุกคนก็น่าจะทราบไปแล้วเนาะ ข้างในนะครับ headroom legroom โอเค ถือว่าใหญ่พอนะ นั่งกัน สี่ คน สเปคมัน ห้า ที่นั่งนั่ง สี่ คนผมว่านั่งกันแบบสบายนะครับ ช่วงล่างรถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ผู้ขายแจ้งว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ รับประกันตัวถังให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันหลังการขายให้ด้วยเนาะ นะครับ ออปชั่นเต็ม จอ command Bluetooth เบาะไฟฟ้านะครับ Cruise Control พวงมาลัย multifunction มีมาเต็มๆนะครับ สรุปนะครับ รถคันนี้เป็นเจ้าตัว BMW Series ห้า นะครับ ห้าสองศูนย์ ดี โฉม เอฟ หนึ่งศูนย์ สีดำ ปี สองพันสิบสาม จดปี สิบสี่ ราคา เก้าแสน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รถคันนี้เครดิตดี ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนนะครับ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ อยู่ที่ หมื่นแปดพัน นิดๆนะฮะ หมื่นแปดพัน นิดๆ สนใจติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ แต่สำหรับใครที่ชื่นชอบการชมรถ มือสองผ่านคลิปนะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ คุณจะได้ชมรถมือสองแบบนี้เรื่อยๆ และคนแรกๆนะครับ สนใจซื้อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือสนใจในการทดสอบในการขับขี่ก่อนตัดสินใจซื้อขายสามารถทำได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผม และตากล้องสุดหล่อของเรารวมถึง BMW คันนี้อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาโทรมานะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอขอบคุณนะครับ เราติดตามชมคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่นะครับ ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอขอบคุณครับ